แบบว่าหุ่น
อ่ะ ใช่ก็เอ่อการดูแลตัวเองแล้วก็
เออ
เหมือนกับ ก็จริงๆเจนก็ดูแลตัวเองมาค่อนข้างพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้พี่เจก็ยังจะทำต่อไปใช่ไหมฮะกับการดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
ต้องทำค่ะเพราะว่า
ต้องทำ
มันมันเหมือนกับเป็น duty เป็นหน้าที่ของเราแล้วว่าเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วประเทศไทยเสียหน้าไม่ได้นะ
<laughs>
อาหารนกก็ยังต้องกินอยู่
ก็กินต่อไป
ไม่เจนเจนสลับ
เอา
อ๋อ
ไม่งั้นหนูแบบเป็นลมอะ
สิ่งที่สลับคืออะไรพี่เจนพี่เจนเปลี่ยนจากอาหารนกก็คืออะไร
อาหารนกกว่า
หวานนกกว่าอีกเหรอ
ไม่ค่ะก็เป็นพวกแบบคีนัว
จะเป็นบอส
แล้วก็กินปลาเยอะขึ้นเพราะว่าพอเจนแบบผอมลงมากๆมันจะแบบเดี๋ยวมันจะผอมไปอะค่ะ
จริงๆมันหนักใจไหมมันต้อง firm ด้วยแล้วมันต้องเซ็กซี่ด้วย
ถูกอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ลำบากมากเพราะว่าด้วยด้วยอายุเจนพอถ้าเกิดมากเกินไปเดี๋ยวมันก็จะแบบ
อืม
เนอะคนชอบเจนแบบเด็กอะแบบยิ้มแล้วเป็นแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า เออมันกดดันมา firm ด้วยเซ็กซี่ด้วยแล้วต้องเด็กตลอดเวลา
ก็ยากอะพี่ตียากมาก
เออ
อยู่บนความคาดหวังอะค่ะ
เออ แต่ทุกวันมันมีความสุขกับการที่ต้องดูแลตัวเอง
มีความสุขมากจริงๆก็เหมือนกลายเป็นเขาเรียกว่าเหมือนนาฬิกาในตัวเจนอยู่แล้วอะค่ะว่า ว่าต้องดูแลตัวเองเวลานี้เดี๋ยวต้องตื่นเดี๋ยวต้องทำอันนี้ต้องวิ่งเวลานี้กินอย่างนี้อย่างนี้เหมือนเป็นแบบรูทีนว่าเราต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหล่านี้มันไม่ได้เกิดจากความคาดหวังของคนด้วยไหมคะพี่เจนเพราะคนก็คาดหวังว่าเจนพี่เจนแล้วก็ต้องแบบตลอดเป๊ะ
ต้องเป๊ะตลอด
คือเหมือนขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้แล้วว่า
ตลอด
ขึ้นตั้งแต่อายุสิบห้าตั้งแต่เข้าวงการ
อันนี้ผ่านมา
สามสิบ
เออ
สามสิบปี
โอ้
ได้อยู่ได้สิคะ
เจอาบอย
อ๋อใช่โอริยูอ่ะ เออ
สามสิบปีค่ะ
จริงๆเราเราอยากจะสตาร์ตตรงนี้ไว้มาสำหรับตัวเรานะวันเนี้ย
ไม่นะจริงๆเจนก็ happy กับทุกทุกๆช่วงชีวิตอะค่ะก็ มันก็สนุกแล้วก็ เหมือนกับแต่ละช่วงชีวิตมันก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบแตกต่างกัน
อืมแสดงว่า happy ทุกครั้งที่คนชมว่าไม่แต่งหน้าแล้วหน้าเด็ก
อุ้ย
ย่อย่อต่ำลงเลย
ย่อย่อกลับมา
เจนไม่ได้พูด
หรือว่าเป็นจริงกับคำนี้แล้วว่าเจนนี่ไม่แต่งหน้าหน้าเด็กตลอด
เอาเท่าไหร่เนี่ยเอาเท่าไหร่
เปิดบาร์โค้ดก่อน เออ
อ่า
happy เอาให้ฝากฝากฝาก
ฝาก ก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับทุกๆคนแล้วก็คอลเลกชันต่อๆไปที่กำลังจะมีกับ Victoria's Secret ก็ฝาก ฝากเป็นแรงใจฝากเป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะว่าคอลเลกชันต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตแอบถามเรื่องเรื่องความฝันของพี่เจนหน่อยได้ไหมครับว่าพี่เจนฝันฝันอะไรแบบในการทำงานหลังจากนี้มันคือมันต้องไปขั้นไหนแล้วพี่เจนเพราะนี่ก็ถือว่า
ค่ะ แค่นี้เจนว่าก็ สำหรับในชีวิตวงการเจนน่ะ จริงๆอันเนี้ยมันเหมือนกับเหนือความคาดหมายแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนมันเป็นความฝันของเราจริงๆ แล้วเราก็ไม่อยากจะแบบคิดอะไรไปมากกว่าแบบ ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันก็ happy แบบเจนว่าอันนี้มันก็อื้อหืออยู่บนนี้แล้วอะค่ะ
พอแบบเป็นพี่เจนสุดเพดานมาโดยตลอดเนี่ยค่ะแบบมีเพดานแบบว่า worldwide อยากจะให้แบบทั่วโลกอยากจะไปร่วมงานนู่นนี่นั่น เชิญไปตลอดอย่างนี้มันมันมีแบบฝันนั้นเกิดขึ้นไหมพี่เจน
ก็มี ในอนาคตค่ะก็ เอาเป็นว่าเจนไม่ไม่ไม่พูดอะไรมากแล้วกันเนาะ
อ่า
บางทีเวลาเราพูดอะไรเยอะเดี๋ยวให้ความหวังให้ความหวังคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรารู้อะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าอ่าเดี๋ยวเราติดตาม
ฝากติดตามฝากติดตามอะไรที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตข้างหน้าด้วยละกันค่ะ
อืม
ค่ะพี่เจนถามแคมเปญนี้ก็คือใหญ่มากค่าตัวพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็ นิดนึง
อันนี้หนึ่งไม่นิดแล้วมั้งคะ
เออแบบมันคุ้มกับ เนาะ เออมีแบบเป็นตัวเลขอะไรเบาๆไหมคะ
อืมเดี๋ยวสรรพากรเข้ามา
เรียกเรียกเรียกว่าพอเห็นตัวเลขแล้วชื่นใจ
แต่ว่าก็คือสมสมสมเหตุสมผล
อ่าสมเหตุสมผลค่ะกับอายุเนาะ
ตามอายุ
แล้ว อ่ะพี่พี่เจนขออนุญาตถามถามเรื่องเรื่องที่มันผ่านมาดราม่าหน่อย
ได้ค่ะ
เรื่องเรื่องการแบบมีปัญหาในครอบครัวต่างๆพี่เจนอยากจะพูดอะไรบ้าง
ก็ จริงๆอยู่วงการนี้มาสามสิบกว่าปีเนี่ยก็เป็นปกติแล้วเนอะเจนว่าพี่ๆก็คงจะเห็นทุกช่วงชีวิตของเจน มันก็มันก็มีอะไรพวกนี้แบบเป็นปกติอะค่ะเจนก็เจนก็เหมือนกับแบบถามมาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่มันก็อยู่ยังอยู่ด้วยกันจริงๆอะ
มันมันมาเป็นความกวนใจไหมพี่เจน
ไม่อะ เออมันเหมือนกับ เราทุกคนเป็นพี่น้องกันแล้วอะค่ะแล้วการที่เจนต้องมาตอบใครอะเจนว่ามันก็คือหนึ่งคือความเป็นห่วงสองก็คือแบบเอ้ยบางทีมันก็ต้องอัปเดตสถานะอะไรพวกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนก็คงอยากจะแบบรู้ก็เลยสอบถามจริงๆเจนไม่เคยแบบตะขิดตะขวงใจหรือว่าแบบก้ำกลืนที่จะต้องมานั่งบอกแบบทุกคนหรือว่าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออเจนก็ตอบด้วยความเต็มใจอะ
ด้วยความแบบ
อย่างสาเหตุที่แบบว่าหลายๆคนจับตามองก็คืออาจจะไม่ค่อยเห็นพี่เจนทำกิจกรรมหรือร่วม
อย่างพี่เจนพี่เจน
อะไรพวกนี้ใช่ไหม
มีภาพร่วมเฟรมกับ
เป็นคนไม่ค่อยเอารูปลูกสาวลงไอจีเนอะน้อยมากเลยอ่ะ จะเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะเก็บเรื่องครอบครัวไว้ครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากรูปไอจีถ้าเจนเห็นนะพี่ๆจะเห็นว่าเป็นแบบงานหรือว่าขายของ
อืม
มันมันเหมือนกับเป็นแบบให้ให้แฟนๆหรือว่าพี่ๆได้เห็นมากกว่าค่ะบางทีเราก็แบบมุมที่มันเป็นแบบเฮ้ยอยากเก็บโนล่าไว้ดูเองห่วงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่าง
จริงๆคลิปน่ารักเขาเยอะมากแต่แบบ แม่อะเนาะ
อืม
เวลามีลูกอะถ้าคนมีลูกจะเข้าใจว่าแบบเรารักลูกแล้วเราก็ห่วงอะ
อืมอย่างกับคุณสามีด้วยอะค่ะคืออาจจะไม่ค่อยเห็นภาพอะไรเงี้ยค่ะพี่เจน
เออเออ
เจนว่าเจนลงรูปงานเยอะมากกว่าแบบ
อืมอืม
ทุกอย่างเลยอ่ะอืม
พี่เจว่ามันมากหรือมันน้อยเกินไปถ้าเทียบกับคนทั่วไป
เหมือนสไตล์สไตล์ไอจีแต่ละคนไม่เหมือนกันเจนก็จะมีแบบสไตล์เอ่อไอจีเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสไตล์ไอจีเจนก็จะแบบอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบให้เห็นไลฟ์สไตล์การวิ่งทุกวันของเจนว่าตีอะไรกินอะไรคนซึ่งคนอยากรู้มากเลยอะเจนนี่กินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบบดราม่าอีกอะคือเอาเป็นว่าถ้าวิ่งผิดนิดนึงก็อาจจะดราม่าได้
อืม
กินผิดนิดนึงก็อาจจะดราม่าได้เพราะฉะนั้นเจนเลยแบบ ลงงานอย่างเดียวละกัน
อืมซึ่งสุดท้าย
ก่อน ก่อนหน้านี้คนหลายคนก็จะมองเห็นว่าออกกำลังกายคู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหก็พอมีโนล่า
เวลา
ส่งโรงเรียนกี่โมง
เออ
แล้วแบบพอมีลูกนะคะทุกอย่างมันแบบ ออกจากบ้านผิดเวลาสิบนาทีก็คือเปลี่ยนชีวิตเลยนะ
เออ
เออคือแบบทุกอย่างมันต้องแบบเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้แบบสองคนแล้วเนอะเราเป็นสามคน
อืม
อย่างภาพทริปเอ่อญี่ปุ่นอะไรนี้เป็นแบบเป็นการยืนยันสถานะไหมคะพี่เจนว่ายังเหมือนเดิมเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
จริงๆเจนไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นดราม่าไม่ได้อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยไม่ได้อยากแบบโอ๊ยต้องออกมาแบบพูดหรือว่า
อืม
จะต้องถ่ายรูปเพื่อให้แบบ
เกือบเขาลืออะไรอย่างงี้
เออหรืออะไรเงี้ยแบบพอเจนอยู่วงการมานานเราจะรู้ว่าแบบ วัฏจักรของข่าวหรือว่าข่าวมันมันจะมาอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบเป็นประเด็นสำหรับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเจนสงสัยมาว่าทำไมหวยมันมาตกที่คู่เรา
จริงๆตกคู่ไหนก็ได้นะเพราะว่าเจนก็เห็นทุกวันเลยนะ
เออ
แล้วบางทีเวลาเลื่อนอ่านเอ๊ะวันนี้เป็นฉันปะเนี่ยจนเจนเอาจริงๆนะจนเจนอ่านแล้วแบบ เอ๊ะ
เออ
ชันไหมหรือว่า
เอ๊ะฉันไหมนะ เอ๊ะฉันไหมนะคือเอานอยไปหมดแล้วอะ
เออ
เออจนวันนั้นอะที่มีอะแล้วก็โทรหาแล้วนะเพื่อนเพื่อนว่าฉันหรือเปล่านะ
อ๋อให้เพื่อนช่วยวิเคราะห์ให้
เออเอ๊ะฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันใกล้ฉันมากเลยเนี่ยอืม
เรียกว่าขาเตียงยังเอ้ยขาเตียงยังแข็งแรงเนาะพี่
ขาเตียง
แข็งแรงค่ะ
เจน เออ
มันประจวบเหมาะกับตอนที่ว่าพี่พี่เจออกแฉแล้วก็บอกว่าอ่าเหม็นหน้าสามี
ก็มันเหม็นจริงๆอะ
นั่นคืออะไร เออแล้วมันคืออะไรยังไงคะ
คือไม่แต่ว่าแบบพอเราแบบมีครอบครัวแล้วเราจะเข้าใจคำคำนี้มันคืออะไรไม่ได้หมายความว่าเกลียดหรือว่าแบบ
อืม
หรือเหม็นอย่างนั้นเรานึกออกปะเรามันเหมือนกับแบบทุกคนเราเจนนิกเองหรือว่าใครแบบในครอบครัวครอบครัวจะต้องมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจได้
อืม นึกออกนะมันจะแบบนี้เห็นไหมคะถ้าเป็นคุณแม่แล้วจะเข้าใจได้ว่าคำนี้มันแบบไม่ได้แบบ
เออ
เราเกลียดใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นช่วงเวลา
ค่ะ มันเป็นช่วงเวลา แบบฉันอยากอยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่แบบคิดไหมคะว่าคนจะเข้าใจผิดในประเด็นนี้ตอนที่พี่เจนออกมาให้สัมภาษณ์
เป็นเป็นปกติที่หูคนจะเซนซิทีฟค่ะเพราะว่า เวลาเจนพูดอะไรเจนก็จะพูดแบบไม่ทันได้คิดหรือว่าแบบ คำพูดหนึ่งคำก็เป็นประเด็นได้จริงๆมันก็ปกติอะเนาะคำพูดเจนเวลาพูดอะไรออกมาแบบมักจะเป็นประเด็นเสมออะไรเงี้ยก็ไม่แปลกใจแต่ก็มันก็ก็ไม่รู้ทำไงก็มันอยู่ด้วยกันจริงๆ
แต่เขาก็ชมเราสวยนะตอนเราถ่ายเรือซีเคร็ต
เออ
เขาบอกว่าก็สวยไงเออเขาบอกก็สวยเออเขาชมเราบ่อยไหม
เอามาอีก
ไม่เคยชม
เอา
อ๋อเหรอ
ไม่เคยชมต่อหน้าเลยเหรอพี่เจน
แต่กับคนอื่น
เหมือนกับคุณแม่คุณแม่ก็ไม่เคยชม
เออ
เราเราแล้วจริงๆอะพอเขาไม่ชมแล้วเราคาดหวังกับคำชมเขามะ
แต่เวลา
ไม่เจนไม่เคยคาดหวังกับคำชมเลยคือแบบ เหมือนกับ เจนไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยคำชมอะแต่เจนอยู่ด้วยกำลังใจ เจนอยู่ด้วยแบบแรงใจที่แบบว่าแฟนคลับหรือว่าพี่ๆทุกคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคชอบละครเรื่องนี้เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วฉันอยากเป็นมุนินหรือว่าเล่นแล้วสะใจหรืออะไรเงี้ยเจนว่าแบบอันเนี้ยมันมันมากกว่าคำชมอะค่ะ
ก็โอเค
เรายืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมและปกติ
เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นนู่นนู่นนู่น
ทำไมเสียงแบบผู้อี้
แอบหวั่นค่ะแอบหวั่น
นู่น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 
หายแล้วค่ะ
พี่
เออ
โอเคขอบคุณครับ
เจนฝากถึงแฟนๆที่แบบว่าเป็นห่วงคู่เราอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขาสบายใจหน่อยค่ะ
ค่ะก็ ก็ขอบคุณนะคะ
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะ
แฟนๆหลายคนเขาเป็นห่วง
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆที่ที่เป็นห่วงแต่ด้วยความที่แบบเจนก็ ทำทั้งหน้าที่แม่แล้วก็หน้าที่ในวงการอยู่ก็ เราก็ยุ่งมากเลยอะเนาะไม่ทันได้แบบติดตามข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจค่ะยิ่งที่ยังมีคนเป็นห่วง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อินเสิร์ตกันค่ะ
มา
ได้จ้าเดี๋ยวขอ
เอาโต๊ะออกไหม